อาศิรวาท สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงคู่พระนวมินทร์ปิ่นกษัตริย์ อภิวัตราสุโข สโมสร โดยเสด็จพัฒนาประชากร บุญบวรผ่านศิลศาสตร์สร้างชาติไทย พระราชดำริวิเศษนักป่ารักน้ำ นวัตกรรมบำรุงสุข ทุกสมัย ทุกสังคมสมบูรณ์เพิ่มพูนไพร บ้านเล็กในป่าใหญ่พร้อมแวดล้อมกัน ศิลปาชีพล้ำคุณค่า ชาวนาไร ประทับใจ ทุกผลงานการรังสรรค์ ราชอยู่ดีมีระบบสุขครบครัน คุณานันสถิตใน หทัยชน เฉลิมพระราชกิจบูชิตมัน อภิวันบุญโยภาสพระราชกุศล หลายร้อยพันโครงการบันดาลดล ไทยทุกหนดุจเมืองทองครองรื่นรม สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง ชนชื่นสวงพระการุณบุญสั่งสม เฉลิมพระเกียรติยศประนดประนม ประชาคมขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นักเรียนโรงเรียนตลาดบางคูลัด